إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي يا أيها, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ألا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة أما بعد قال الله تبارك وتعالى اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون وقال اقتربت الساعة وانشقت القمر พี่น้องผู้มีเกียรติผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ สิ่งที่โลกเราเผชิญ อยู่ในขณะนี้นั่นก็คือความแปรปรวน ความผันผวนของบรรยากาศ รวมไปถึงสภาพแวดล้อม ข่าวที่เราได้รับนะครับก็คือ ประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกันทวีปเดียวกัน แต่ปรากฏว่าซีกหนึ่งร้อนตับแตก อีกที่หนึ่งหนาว ติดลบ จนกระทั่งเป็นเหตุให้ คนตายนะครับ ในออสเตรเลีย ได้ยินว่า สัตว์หรือว่าคนปงคนป่านะรวมไปถึงสัตว์น้ำด้วย ก็ล้มหายตายจากกันพอกลับมาดูแถบ ตะวันออกกลางแอฟริกาเอเชีย ก็เกิด อากาศเป็นพิษนะ เรียกว่าเกินกว่าค่ามาตรฐาน ทั้งหมดเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่ บ่งบอกถึง สิ่งหนึ่งที่เราเรียกกันว่า วันอวสานหรือวันสิ้นโลก เราเรียกกันเป็นภาษาอาหรับว่ายามุลกิยามะห์ บางทีก็เรียกว่า อัสซาอะห์ หรือบางทีก็เรียกว่าอาคิรซะมาน ก็แล้วแต่ นะครับมีชื่อเรียกหลายชื่อ แต่ก่อนที่จะไปถึงวันเวลาดังกล่าวนั้น อัลลอฮฺตะอาลาก็ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาบอกถึงอัชรอตุซาอะห์ คำคำนี้นะครับ หลายคนที่เรียนภาษาอาหรับเบื้องต้น ก็อาจจะสับสน ที่ว่าอัชรอต บางคนไปจำได้ว่ามันแปลว่าเงื่อนไข ชารตุน จริงๆแล้วศัพท์คำนี้ มันแปลได้สองอย่าง แล้วเราจะสังเกตเห็นความแตกต่างตรงที่ ตัวที่เป็นพหูพจน์ของมัน ถ้าว่า ชูรุตุศอลาห์ หรือชารตุศอลาห์เงื่อนไขของการละหมาด จะมีพหูพจน์ว่าชูรุต แต่ถ้าที่แปลว่าสัญญาณหรือสัญลักษณ์ จะมีพหูพจน์ว่าอัชรอตมันต่างกันตรงนี้แต่คำแรกที่เป็นเอกพจน์อ่านเหมือนกัน ฉะนั้น ไม่ได้แปลว่าเงื่อนไขของวันกิยามะฮ์นะแต่หมายถึงสัญญาณ ที่จะบ่งบอกว่าใกล้วันอวสานของโลกนี้ ในอัลกุรอานอัลลอฮฺตะอาลากล่าวกับสิ่งที่ มันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าไว้หลายเรื่อง รวมไปถึงเหตุการณ์ในวันโน้น อันนี้เราเองจะ มาทำความเข้าใจด้วยตัวเราเองก็อาจจะเกิดความสับสน เราจึงต้องอาศัยมุฟัสซิร หรือนักอธิบาย ก็แน่นอนนะครับคนแรกที่เรา เชื่อมั่นว่าท่านเข้าใจกุรอานได้ลึกซึ้งได้ถูกต้อง และได้รับการถ่ายทอดมาจากท่านนบีนั่นก็คือเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ อันนี้ก็จะเป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่ง ที่บ่งบอกแก่เราว่าเราทิ้งผู้รู้ไม่ได้ เพราะว่าอย่างน้อย คนที่เขาได้เรียนรู้จากปากท่านนบีก็คือลูกศิษย์ของท่าน เรียกกันว่าซอฮาบะห์ แล้วก็เป็นหน้าที่ที่ทุกคนจะต้องจดจำแล้วก็เอามา ต่อยอดถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง อย่าลืมว่าอัลเลาะห์ตะอาลานั้น บอกว่าท่านนบีเนี่ยมีหน้าที่ประกาศสอน สอนอะไร สอนสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มาอัลลอฮ์ให้อะไรมา ก็คืออัลกุรอาน แล้วอัลลอฮ์ก็ยังกำชับบัญชาให้ท่านนบีบอกว่าลิตุบัยยินะลินนาสมานุซิลอิลัยฮิม ไอ้ที่ให้มาแล้วเนี่ยไปอ่านกันเองก็ไม่ใช่ก็ต้องไปอธิบายก็ต้องทำความเข้าใจ บ่อยครั้งเราจะเห็นว่าซอฮาบะห์นั้นเข้าใจกุรอานคลาดเคลื่อน อันนี้หมายถึงในยุคที่กุรอานยังได้รับการประทานลงมาและท่านนบีก็ยังอยู่ ก็มีการมาถามไถ่หรือบางทีท่านนบีนบีได้ยินเข้า ว่าเข้าใจผิดก็ได้ชี้แจง แต่มาถึงยุคนี้ปัจจุบันนี้ทุกอย่างมันจบลงไปแล้ว ไอ้ที่ว่าเข้าใจคลาดเคลื่อนก็ได้รับการแก้ไขไปแล้ว ก็จึงมีเรื่องบันทึกที่ส่งต่อมาถึงเรา เมื่อเรารู้ เราเข้าใจตามที่ คนที่เขารู้และเข้าใจ นะอย่างถูกต้องเที่ยงตรง เราก็จึงจะเข้าใจศาสนาได้อย่างอะไร ตรงเป้าตรงประสงค์มากที่สุด หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสัญญาณวันกิยามะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอาน โองการหนึ่งบอกว่าอิกตะรบะลินนาส ฮิซาบุฮุมวะฮุมฟีฆัฟละตินมุอริดูน บอกว่า มันใกล้วันเวลาที่มนุษย์จะถูกสอบสวน แต่ในขณะที่มนุษย์นั้นไม่ได้ ตื่นตัวหรือสำนึกตนเลยแต่กลับเผลอเรอ แล้วก็หันหลังให้มุอริดูน ไอ้ที่หันหลังให้นี่ไม่ได้แปลว่าจงใจจะปฏิเสธโดยตรงอะแต่ว่าอันเนื่องมาจากอาจจะ หลงไหลกับดุนยาหลงไหลกับ ตำแหน่งหลงไหลกับสตังหลงไหลกับ ยศถาบรรดาศักดิ์จนกระทั่งลืมนึกไปว่า วันหนึ่งเราจะต้องถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่อสอบสวนบุญบาป วันดังกล่าวเมื่อมันยุติแล้วก็เป็นการฟื้นคืนชีพ ของมนุษย์ทั้งหลายอันนั้นแหละถึงเรียกว่าวันกิยามะห์ มาจากคำว่ากิยามแปลว่าการฟื้นหรือการตื่นหรือการยืนขึ้น ทุกชีวิตแหละครับ จะต้องถูกฟื้นคืนชีวิตขึ้นมา แต่ก่อนจะไปถึงวันนั้น ก็จะมีอาลามาตมีอัชรอตมีเครื่องหมายมากมาย เราเคยได้ยินได้ฟังนะบ่อยครั้งที่ว่ามีนักวิชาการ หรือบางทีก็มีตำรา นะเล่าขานไว้ ทั้งหมดเหล่านั้นไม่ใช่มีใครจะไปนั่ง เข้าฌานเข้ายานแล้วก็ นิมิตเห็นว่ามันจะเกิดสิ่งโน้นสิ่งนี้ แต่ทั้งหมดเหล่านั้นมาจากคำว่าวะฮี วะฮีมาจากไหนมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วอัลลอฮฺก็บอกให้กับท่านนบีได้เอามาบอกเราอีกต่อหนึ่ง ท่านนบีก็บอกว่าฉันได้มองเห็น เป็นประจักษ์ว่าได้เห็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น รวมไปถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า เรียกว่ามาฮุวะกาอินุนอิลายอมิลกิยามะห์ กะมาอันซุรุอิลากัฟฟิฮาซิฮิ อัลลอฮฺตะอาลาให้ท่านนบีนั้นได้เห็น เหมือนอย่างกับท่านมองฝ่ามือของท่าน อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ต่างๆเราจึงไม่เรียกว่าพยากรณ์ เราจึงไม่เรียกว่าทำนายเพราะพยากรณ์และทำนายอาจจะพลาดได้ อาจจะไม่จริงได้ แต่เราจะใช้คำว่าบอกล่วงหน้า เพราะฉะนั้นใครไปใช้ศัพท์ว่าศาสดาพยากรณ์ อันนั้นไปเลียนแบบเขา ของเราไม่ใช่คำพยากรณ์ ของเรามันเป็นวะฮีเป็นความจริงกุลิลฮักกุมิร็อบบิก เป็นสัจจะเป็นความจริงที่มาจากเบื้องบน ไม่ใช่การทำนาย ไม่ใช่การทายทัก ไม่ใช่นอสตราดามุสนะ หรือว่า คำพยากรณ์ใดๆแต่นี่หมายถึงเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้น มาฮุวะกาอินุนฟีฮานบีบอกสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในโลกนี้ อิลายามัลกิยามะห์ จนกระทั่งถึงวันอะไร วันกิยามะห์ ที่เราเคยได้ยินได้ฟัง นะ ก็คือเรื่องคนอาหรับจะสร้างบ้านเรือนกันสูงๆใช่ไหม คนเท้าเปล่าเล่าเปลือยอันตรออัลอุรอตอัลฮุฟาต ตะตาวะลูนฟิลบุลยาน อันนี้เราก็เคยได้ยิน ว่าคนอาหรับนะที่ว่า เท้าเปล่า นะอุรอตไม่มีผ้านุ่ง ก็แปลว่ามันสะท้อนถึงความไม่มีไงความจน แต่การละครั้งหนึ่งในวันข้างหน้ามันจะเกิดขึ้นเขาจะร่ำรวยสินะที่จะมีสิทธิ์สร้างบ้านเรือน สูงๆและไอ้ความร่ำรวยนั้นก็เกิดขึ้นหลังจากที่มีการค้นพบ ไอ้ทองคำดำเขาว่าอย่างนั้น อัลซะฮับ อัลอัสวัดก็คือ น้ำมันดิบ เขาก็รวยกัน แล้วก็สร้างและทุกวันนี้เนี่ย ถ้าจะถามว่าตึกที่สูงที่สุดไม่ใช่ที่อเมริกาแล้ว แล้วก็ไม่น่าจะใช่ที่มาเลเซียแล้ว แต่ว่ากลายเป็นที่ดูไบใช่ไหม เพราะฉะนั้นนี่ก็เกิดขึ้น และเราจะได้เห็น อะไรอีกมากมายก่ายกองคิดว่า ซอฮาบะห์เล่าให้ฟังบอกว่านบีเนี่ยละหมาดซุโบฮ์เสร็จ ก็ขึ้นมิมบัร เอ้าขึ้นไปทำอะไร ไปสาธยายเรื่องอัชรอตุซาอะห์ แปลว่าบอกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น ต่อไปยันกิยามะห์พอได้เวลาซุฮุรไม่กินด้วยนะ ละหมาดเสร็จขึ้นต่ออีก เพราะนั้นคนที่จำได้ ในส่วนไหนก็จำส่วนนั้นไปคนที่มีธุระก็ออกไปแต่ไอ้คนยังอยู่ก็เก็บไว้ในส่วนที่เป็นความรู้ ก็เลยผสมผสานกันเป็นตำราถ้ารวบรวมแล้ว โอ้ได้สองเล่มเบ้อเร่อเลยเป็นรายงาน บอกละเอียดถึงขนาดว่า การครั้งหนึ่งจะมาถึงซึ่งมนุษย์สยาตีอัลนาซีซามานุนการครั้งหนึ่งการข้างหน้าจะมาถึงเนี่ย อะไรไอยัฟชุดอันตัฟชุดติจาระ ทุกอย่างเป็นเรื่องธุรกิจไปหมดผัวกับเมียแต่งงานกันเป็นเชิง ธุรกิจสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นคนคนเดียวกัน เรียกว่าหุ้นส่วนชีวิต แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต่างคนต่างเลต่างมองว่าจะได้อะไรจากกันถูกไหมฮะ แล้วก็ ยะตะการบุซะมาน วะตะตะการบุลอัสวาก เวลาจะสั้น อันนี้ก็แล้วแต่ที่จะไปตีความกันหลายคนก็มองว่าอย่างสมัยก่อนจะไปเชียงใหม่เนี่ยมันต้อง สิบห้าวันเป็นอย่างต่ำหรืออย่างน้อยก็เดือนหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้สิบห้าทีถึงไหม เออ แล้วก็ตลาดจะจะอยู่ติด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 กัน สมัยก่อนนี่จินตนาการไม่ออกอ่ะถ้าท่านจะไปท่านก็ไปตลาดสิบหกใช่ไหมไปตลาดหนองจอกไปตลาด เอ่อนู่นคูคงคูคตอะไรไกลๆนู่นแต่เดี๋ยวนี้เซเว่นเป็นไง ติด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 กันอันนี้เห็นชัด ก็มีสัญญาณอีกมากมายก่ายกองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ่อเรื่องแปลกนะที่บอกว่าไอยักตะฟิรริจาลบิริจาลวันนิซาบินิซา ผู้ชายจะอยู่กินกับผู้ชายแต่งงานกันอันนี้เห็นละ ออกทีวี แถบอีสานมั่งนะ แถบ ต่างประเทศเขามีมานานละ แล้วก็จะเห็นคนที่แสดงบทรักกัน แสดงบทรักพี่น้องก็คงไปตีความเอาเองนะ จะกอดจะจูบจะลูบจะคำอะไรก็แล้วแต่ กาตาซาฟุดิลฮามีรวัสตตริก เหมือนอย่างกับการร่วมเพศร่วมรักของลาที่กระทำกันกลางถนน นะมีคนเล่าให้ฟังว่าแถบยุโรปมีแล้ว ไอ้สวนสาธารณะ ตามซุ้มทุมพุ่มไม้เย่อกันเขาเรียกเย่อกันภาษาวัยรุ่นมันเรียกอย่างนั้น วะลิยาซุบิลละทั้งหมดเหล่านี้ มันก็ปรากฏให้เห็นแล้ว และที่สำคัญก็คือว่า เงินจะเฟ้อ นะเรียกว่าไอ้เงินเนี่ยค่าเงินมันจะต่ำลง สมัยก่อนเขาบอกทองสี่บาทโทษทองละสี่ร้อย บาทละสี่บาทหนึ่งก็คือสิบห้ากรัม แต่มาปัจจุบันนี้เท่าไหร่สองหมื่นแล้วใช่ไหมหมื่นเจ็ดหมื่นแปด ก็แปลว่าตัวเลขมันจะสูงขึ้นแต่ค่ามัน มันน้อยลงจนกระทั่งจนกระทั่ง สมัยก่อนเนี่ยให้ซอดากอกัน หลักบาท ปัจจุบันนี้หลักสิบยังมองหน้าเคือง ตัวเลขมันเยอะขึ้นน่ะแต่ว่ามูลค่ามัน มันน้อยลง ถามว่า ของมีแต่ขึ้นมันมีอันไหนลดมั้งพี่น้อง สังเกตไหมขึ้นขึ้นเอาขึ้นก็ไม่รู้มันจะไปขึ้นไปถึงไหนอ่ะ อันนั้นแหละครับก็คือมูลค่ามันน้อยลง อายะกูนันวะลัลไกซอ เด็กจะก้าวร้าวสมัยก่อนบ้านนอกคอกนาผู้ใหญ่มองหน้ากลัวแทบตาย แต่เดี๋ยวนี้มองหน้ามันสวนน่ะ นะ นี่แหละเด็ก แล้วคนเนี่ยจะอะไร อะตออะตออะซาวญะตะฮูวะอักกวาลิดัยฮิ จะครับผมครับผมกับภรรยา จะต่ออัดต่ออะไร ต่ออัดนี่พี่น้องเกือบไม่ต้องแปลเลยฟังกันจนคุ้นหูแปลว่าจะเชื่อฟัง นะ ต่อภรรยาแต่จะอกตัญญูต่อ บิดามารดาอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ผู้หญิงนี่ กาซิยาตอาริยาต แม้ว่าจะนุ่งห่มแต่ก็โป๊ในเวลาเดียวกัน รุอูซุฮุนนะกะอัสนิมะติลบุค ทรงผมนี่เหมือนอย่างกับโหนกอูฐไอ้อูฐโหนกมันเอียงไปทางนู้นทางนี้ทางนั้นแล้วแต่ สยัดฮุรอัลกะลัม ข้อเขียนจะปรากฏมากมาย หมายความว่าไงปากกาจะปรากฏ มันแปลว่าอะไรก็เดี๋ยวนี้ท่านจะอ่าน มันก็นะ หนังสือพิมพ์กี่ฉบับอะวารสารโน่นนี่นั่นถูกไม่ถูกเยอะแยะไปหมด ยัสตะฮิลลูนัลฮิรวัลฮะรีร ไอ้ดอกเบี้ยก็จะถือว่าเป็นที่ฮาลาล แม้แต่ผ้าไหมเนี่ยผู้ชายก็ไม่ใส่ใจ ห้ามไว้เป็นสัญลักษณ์วัลลอฮุอาลัมเราไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรแต่เมื่อห้ามก็ต้องปฏิบัติ ทีนี้เมื่อมันมีตัวบทชัดเจนนบีก็บอกว่าต่อไปข้างหน้าเขาจะไม่ใส่ใจว่าอะไรเป็นข้อห้ามพูดง่ายเพราะไอ้ผ้าไหมผู้ชายใส่ได้ไหม ไม่ได้อ้าวแล้วเมื่อใส่ผ้าไหมได้อย่างอื่นจะเหลือไหมล่ะ มันก็ไม่เหลือก็แปลว่าไม่ใส่ใจ แต่ละคนจะไม่ใยดีว่ามินไอนักทซับ แปลว่าทรัพย์ที่ได้มามันจะมาจากส่วนไหนไม่สนใจขอให้ได้ก็ได้ก็พอ ก็แปลว่าไม่มีใครสนใจเรื่องฮาลาลฮารอม นี่ก็เกิดขึ้น พี่น้องจะเอาอะไรอีกเยอะแยะมากมายก่ายกอง ยักซุรุลมะตัดวะยะกิลลุชะจร ไอ้ฟ้าฝนเนี่ยมันอาจจะเยอะน้ำเยอะแต่ว่าต้นไม้น้อย ทุกวันนี้ก็ตัดกันจนเกลียนแล้วใช่ไหม เยอะแยะ วันนั้นวันนี้ บรรยากาศอะไรก็ดีแต่อย่าลืมนะครับไอ้ความหายนะความวิบัติล่มจมเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่มาจากน้ำมือของมนุษย์ ไอ้ความวิบัติทั้งที่เกิดขึ้นทั้งบนบกทั้งในทะเล ล้วนแล้วแต่มา ฟะบิมากัสบัตไอดินนัสก็มาจากการทำลายล้างของ มนุษย์ อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าใกล้แล้วนะนบีบอกบุอิสตุวัลวะซาอะกะฮาตัยนี วันที่นบีบอกฉันได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนบีเนี่ยถ้าพิจารณาแล้วเนี่ยฉันกับกิยามะฮ์มันติดกันแค่นี้แหละ ไอ้นี่เราผ่านมาพันสี่ร้อย ถึงจะพันห้าร้อยปีอยู่แล้ว แล้วถามว่าเราจะใกล้กว่าไหม เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ถ้าท่านยังไม่พร้อมแล้วเมื่อไหร่ท่านจะพร้อม อดีตที่ผ่านพ้นแม้ว่ามันจะอะไร มันจะ ผิดพลาดมามากมาย แค่ไหนก็ตาม แค่ ได้แค่อะไรท่านเปลี่ยนใจท่านเท่านั้นเอง แล้วเปลี่ยนพฤติกรรมตามคือใจต้องเปลี่ยนก่อนถ้าใจมันไม่เลิกเนี่ย ไอ้พฤติกรรมมันก็เลิกยากเพราะนั้นเปลี่ยนหัวใจท่านก่อน ไอ้ใจที่ว่านี้ก็เพียงแค่บอกกับพระเจ้าบอกกับอัลลอฮ์ ว่าข้าเลิกแล้ว ข้าขอตอบัตข้าขอเปลี่ยนแปลง ถ้าใครยังกังขาอยู่อีก ไปดูสิในอัลกุรอานอัลลอฮ์บอกว่า วันกิยามะห์ มันใกล้มากจนกระทั่ง อัลลอฮ์บอกว่าให้รอ ฟัรตะกิบเยามะตะติสสมาบิดุคานิมมุบีน อย่างนั้นเองก็รอไปแล้วกันรอวันที่ฟ้าจะปกคลุมไปด้วยเมฆหมอก ไม่รู้อะไรอุลามะก็ อธิบายกันไปหลากหลาย หนึ่งในนั้นก็แปลว่าวันที่นบีพิชิตมักกะห์ แต่ท่าน อิบนุกะซีรบอกว่าอันเนี้ยเป็นทัศนะที่มัน ไม่น่าจะถูกต้องแต่ว่าอันที่จะถูกต้องมันยังไม่เกิด มันจะเกิดในวันข้างหน้า แล้วส่วนว่ามันจะเป็นดุคอนประเภทไหน เป็นควันแบบไหนวัลลอฮุอาลัม ซึ่งเดี๋ยวนี้ถ้าเราไปเปิดดู ทั่วโลกพี่น้องครับไม่ใช่เฉพาะเมืองไทย ในแถบแอฟริกาก็แดงหมดเลย เขาจะมีโปรแกรมไหมที่ตรวจสอบชั้นบรรยากาศของโลก เมืองไทยก็ นิดหน่อย เมื่อเทียบกับต่างประเทศ ท่านฮุซัยฟะอิบนุยามานท่านโทษฮุซัยฟะอิบนุอุซัยดอัลกิฟารี ได้เล่าถึงบอกว่า ท่านนบีนั้นกล่าวบอกว่าลาตะกุมุซาฮัตตาทะเราอัชรอายาต พวกเองทั้งหลายไม่ต้องกลัวหรอก กิยามะฮ์จะยังไม่เกิดจนกว่าจะเห็นสิบสัญญาณนี้ก่อน หนึ่งในนั้นก็คือตุลุอุชัมส์มินมักริบิฮา ไม่ได้เรียงนะฮะแต่บอกว่าหนึ่งในนั้นคือ ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศ ตะวันตก ถ้าเราศึกษาทางดาราศาสตร์ความเป็นไปได้สูงมาก เพราะว่าเมื่อสักอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมอ่านหนังสือพิมพ์อาหรับ ชื่อหนังสือพิมพ์อุกาซ บอกว่านาซาประกาศว่า ประมาณปี สองพัน หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า หรือ สามสิบห้า โอกาสที่โลกจะจะ รอดคงยากมากเพราะว่ามันมีอุกกาบาตไม่ใช่อุกกาบาตดาวเคราะห์น้อย นะเส้นทางเนี่ยคำนวณแล้ว ไม่น่าจะพลาดเป้าหมายถึงว่าพุ่งตรงมายัง โลกก็ประมาณอีกร้อยกว่าปีไอเราคงไม่เจอแล้วแหละณชั่วโมงนั้น เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราอยู่คงไม่เกินนั้นนะ นะเจ็ดสิบแปดสิบปีแต่อย่างน้อยอันนี้ก็เป็นข่าวยืนยันออกมาว่ามัน ไม่พลาดเป้าแน่มันพุ่งตรง เรียกว่าเมื่อโลกถูกกระทบเขาบอกว่ามันจะเทียบกับ ระเบิดปรมาณูที่เกิดที่ฮิโรชิมากับนางาซากิเนี่ย นับเป็นหลายล้านเท่า ก็อาจจะทำให้การโคจรของโลกเนี่ยมันผิดเพี้ยนไป โอกาสที่จะเกิด การหมุนกลับขั้ว เป็นไปได้สูงมากเขาว่ากัน อีกอันหนึ่งวัดดุคานและควัน พูดไปสั้นๆควันอะไรไม่รู้ ควันมันคงไม่อยู่ข้างล่างมั้งมันต้องอยู่ ข้างบนวันนี้ เราก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ควันอันที่เราเห็นอยู่ในเมืองกอกเนี่ยและในเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทยที่ว่าเกินค่ามาตรฐานมันจะอันเดียวกันหรือเปล่า วัดดาบะและสัตว์ประหลาด เพราะไม่มีใครรู้ว่าตัวมันเป็นยังไง ดาบะก็คือสัตว์เลื้อยคลาน วะคุรูจยะจูดวะมะจูดและชน นะที่ถูกขนานนามว่ายะจูดกับมะจูดจะปรากฏตัว ไม่ใช่อเมริกาไม่ใช่รัสเซียไอ้นั่นมั่ว พี่น้องไปอ่านหนังสือไอ้อะไรอ่ะ ไอ้คนที่ชื่อว่าอาลีอักบัรก็เป็นคนของกอดยานีสายลาฮอร์ มันเขียนว่าหมายถึงอเมริกากับรัสเซีย ดัจญาล ก็หมายถึงอะไร หมายถึงบาทหลวง ของคริสเตียนมั่วอย่างนั้นน่ะ ไม่มีซอฮาบะห์คนใดอธิบายอย่างนั้น แต่มีรายละเอียดลงลึกไปว่ามันเป็นชนชาติหนึ่ง เชื้อชาติหนึ่งซึ่งจะปรากฏณขณะนี้ถูกผนึกด้วยอะไรเรียกว่า ผนังทองแดงกำแพงเหล็กว่างั้น โดยท่านซุลกรนัย ในกุรอานชัดเจน เพราะฉะนั้นเรื่องพ้นวิสัยที่เราจะเข้าไปพิสูจน์บางคนอ้างว่าดาวเทียมเจาะนะดาวเทียมเนี่ยสแกนทุกตารางนิ้วของโลกไม่พบก็จำเป็นต้องพบด้วยไหมล่ะ ก็ในเมื่อเรื่องเหล่านี้อัลลอฮฺตะอาลาให้มันอยู่เป็นลักษณะเกบ ไม่งั้นแล้วเองก็ไม่ต้องไปไกลนะข้างนี้ อาซาบกูโบก็จะไม่มีแล้วสินะ เพราะมันตรวจอะไรไม่เจอใช่ไหม ฉะนั้นนี่คือวิธี หลอกลวง ที่สำคัญก็คือว่ากำลังสื่อให้พี่น้องรู้ว่า ปรากฏ ปรากฏการณ์ต่างๆเนี่ยมันปรากฏขึ้น เหลือแต่เพียงสัญญาณใหญ่ๆ สัญญาณเล็กๆเกิดขึ้นหมดละ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยัง ไม่พร้อม ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแต่ว่าอย่างน้อย พี่น้องครับชีวิตของมุมินของมุสลิม เราเองเนี่ยจะจ่ายซะกาตต้องรอให้มีสตังค์ เราจะไปฮัจญ์เราก็ต้องมีสตังค์แล้วก็ต้องรอว่าสุขภาพดีไหม ใช่ไม่ใช่พอเราจะถือศีลอดก็ต้องรอรอมฎอนมา ใช่ไม่ใช่ มีความดีอื่นๆที่ไม่ต้องรอมีไหม ไม่ต้องรอสตังค์ไม่ต้องรอสถานที่อยู่สภาพไหนเราทำได้สภาพนั้นก็คือละหมาดห้าเวลาของเรา ทำไมล่ะก็เพราะว่านี่เป็นบทพิสูจน์ของการอีหม่านและศรัทธา ทำไมนบีถึงบอกว่า สัญญาหรือข้อผูกพันระหว่างเรากับพวกท่านทั้งหลายก็คือละหมาด พอใครทิ้งละหมาดแล้วก็ถือว่าสายสัมพันธ์ขาดสะบั้น เห็นไหมอัลอะฮดุบัยนะนาวะบัยนะกุมุสศอลาห์ ไอ้อย่างอื่นน่ะมันต้องรอ ละหมาดไม่ต้อง ท่านบอกว่าท่านมีสรงผืนเดียวมันเปื้อนท่านก็ละหมาดไปตามสภาพดีกว่าท่านแก้ผ้าละหมาด ท่านไม่มีอะไรเลยออกไปกลางไร่กลางนาตรงไหน ยุอิลัตลีลีอัลอาร์ดุมัสยิดันวะตอฮูรา เห็นไหม แปลว่าอะไรแผ่นดินไหนก็สุญูดได้ทั้งนั้นจะข้างคันนาหรือว่าจะในสวนในยกเว้นสถานที่บางสถานที่ อย่างเช่น บนหลุมในห้องน้ำคอกสัตว์ ที่อื่นเราละหมาดได้หมด และที่สำคัญก็คือ ละหมาด อัลลอฮฺตะอาลาระบุเรื่องเวลาไว้เป็นหลัก อินนัสศอลาตะกานัตอะลัลมุอ์มินีนะกิตาบัมเมากูตาเพราะนั้นอย่างอื่นเป็นรอง สมมติว่าท่านไป เดินทางอย่างเงี้ยท่านไม่มีชุด ท่านไปฉี่แล้วมันก็เปื้อน รถจอดปั๊มก็ละหมาดไปตามสภาพ แต่ไม่ใช่ท่านรวมแล้วอีกวันหนึ่งเอาไปใช้ไม่ใช่ อันนี้ผิด หลักเพราะว่าไอ้สิ่งที่ใหญ่ที่สุดที่อัลลอฮ์กล่าวถึงก็คือเรื่อง เวลา ย้ำนะครับข้อแรกเลยคนที่ไม่ละหมาดห้าเวลาขออย่างหนึ่งเถอะครับ ชีวิตเราเนี่ย มันจะถึงไม่ถึงวันไหนก็เป็นเรื่องของพระองค์แต่ที่สำคัญก็คือหันกลับมาปฏิบัติกับเนื้อกับตัวแล้วปฏิบัติละหมาดก่อนเป็นอันดับแรก อย่างซะกาตรอให้มีเงินก่อน ใช่ไม่ใช่ อย่างฮัจญ์ก็ต้องรอให้มีสตังค์ เดี๋ยวนี้เราไม่มีตังค์จะไปฮัจญ์ยังไงมันสองแสนละมึง แสนแปดแสนเก้า ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับสัญญาณมันเกิด นะเกือบครบแล้วยะกุลูนะอัลวานะตออัม อาหารก็กินแบบหลากหลายหลากหลายสี ประดิษฐ์ประดอย ใช่ไม่ใช่ สมัยก่อนยังไงอย่างนั้นเผาต้มจือะไรก็ไม่มีหลากหลายเหมือนสมัยนี้เดี๋ยวนี้เมนูเป็นไงเข้าไปในร้านกินอะไรไม่ถูก เล่มเบอร์เลยนะไล่หู วะยัดวะยัดฮุรฟีฮิมอัสซัมนู นะ มนุษย์ยุคก่อนสุดท้ายเนี่ยจะลงพุง จะอ้วน ไอ้ผอมๆมีน้อย เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องไว้ว่าสัญญาณเล็กสัญญาณน้อยถ้ามีเวลานั่งเล่ากันแบบเหนื่อยเลยแหละเยอะแต่ว่าอย่างน้อยให้เรารู้ว่าหนึ่งในสัญญาณ ที่เกิดขึ้นก็คืออัดดุคอน และเราไม่มั่นใจแล้วครับแต่เพียงแต่เล่าให้ฟังว่าในกุรอานอัลลอฮ์กล่าวไว้ ว่ามันจะเกิดสัญญาณนี้ขึ้นมา แต่ว่ามันจะใช่อันนี้หรือเปล่าวัลลอฮุอาลัมถ้ามันใช่เราก็พร้อมถ้ามันไม่ใช่เราก็พร้อมเพราะเราเตาบะห์เราเตรียมเนื้อเตรียมตัวสิ่งแรกที่เราทำได้เลยในขณะที่เราเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือละหมาดห้าเวลานะอูซีกุมวะอียายะบิศอลาศอลาวาติลคัมส์ขอเตือนตัวเองและเตือนท่านทั้งหลายสิ่งที่ท่านขาดไม่ได้เลยในชีวิตของท่านก็คือละหมาดห้าเวลาฝากไว้ถ้าท่านทิ้งเมื่อใด พันธะระหว่างท่านกับท่านนบีขาดสะบั้นและถ้าขาดสะบั้นนบีบอกว่าฟะกอดกะฟัรคนนั้นเท่ากับกุฟรปฏิเสธศาสนาอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรเราะฮีม